มานั่งสมาธิกันค่ะ ก็นะคะก่อนจะเข้าท่าสร้างสมาธินะคะ เราก็มาคลายสะโพกกันก่อนนะคะ ด้วยการวางเท้าเนี่ยประกบกันด้านหน้าแบบนี้นะคะ ในระยะที่แบบเรารู้สึกสบายตัวนะคะ แล้วก็เชคเบาๆ ให้แบบสะโพกให้แบบก้นเราได้ขยับสะโพกเราได้ขยับเบาๆนะคะ เป็นการแบบคลายค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังคลายเบาๆนะคะ เราก็จะมาอธิบายนะคะว่าเราจะมานั่งเราก็จะมีอุปกรณ์นิดนึงนะคะ เป็นแบบ บล็อกนะคะ ซึ่งของแพรเนี่ยจะมี3ไซส์นะคะ 1 2 แล้วก็3แบบนี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมา นั่งกันนะคะ ทีนี้แบบ เราก็จะมานั่งท่าสมาธิ ทีนี้แต่ละคนก็จะมีแบบความสามารถในการนั่งสมาธิท่านั่งแบบเนี้ยที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็แบบ เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการที่เราแบบนั่งแล้วกระดูกสันหลังเราตรงนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยตกลงที่ก้นนะคะ ตรงก้นเราเนี่ยมันจะมีกระดูกรองนั่งอยู่ กระดูกที่ก้นเราถ้าเราจับไป มันจะมีกระดูกแหลมๆอยู่เราก็ลองจับดูนะคะ ทีนี้ถ้าใครที่แบบ นั่งไม่ได้เลยนะคะ นั่งแล้วแบบ นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะ เราก็ใช้บล็อกก้อนใหญ่เนี่ยสอดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็นั่ง เวลาที่เรานั่งบนบล็อกแบบนี้นะคะ นี่เข่าเราก็จะแบบลงไปอย่างนี้นะคะนี่ให้แบบตรงก้นของเราอะค่ะ ตรงกระดูกรองนั่งก้นเรามันมีกระดูกใช่ไหมคะให้มันน้ำหนักมันตกลงที่บล็อกนะคะ แล้วก็เราลองสังเกตดู ปรับร่างกายของเรานะคะ ให้ ตั้งตรง น้ำหนักตกลงนะคะ ก็คือพอเราขยับให้กระดูกรองนั่งเราเนี่ยมันนั่งที่ ตรงนี้ นะคะ นั่งที่บล็อกแล้วนะคะ ก็ หรือ ก็คือจะบอกว่าแล้วแต่ว่าใช้บล็อกแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายืดเยอะ ก้นเรายืดเยอะนะคะ ขาเรายืดเยอะเราก็ ใช้บล็อกเล็กได้นะคะ ส่วนแพรเนี่ยแพรคิดว่าวันนี้ไม่ค่อยได้ยืดมากนะคะ ก็ใช้บล็อกกลาง นั่งแบบนี้นะคะ ทีนี้ พอเรานั่งปุ๊บนะคะ ให้กระดูกรองนั่งเราเนี่ยมันอยู่บนบล็อก แล้วเราก็ ปรับให้สะโพกเรานะคะ มันเท่ากันลองจับดูสะโพกเราไม่เอียงไปซ้ายหรือเอียงไปขวาอย่างนี้ไม่เอาเอียงนะคะ แล้วก็ หายใจเข้าที่ท้องนะคะ น้ำหนักตกลงที่กระดูกรองนั่งสองข้างเท่ากันไหมนะคะ ทีนี้มาตรงแขน ตรงแขนเนี่ยเราก็จะมีการ ปรับให้ไหล่หมุนนิดนึงนะคะ หมุนตรงหัวไหล่เนี่ยให้แบบแผ่ออกนิดนึง แล้วก็ถอยคอไปด้านหลังนะคะ ยืดคอบริเวณหลังหู ให้รู้สึกว่าเรายืดหลังหูขึ้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ก้มหน้าลงเล็กน้อยแบบเหมือนเก็บคางนิดนึงนะคะ เพื่อให้เรารับรู้ได้เนี่ยนะคะว่าน้ำหนักมันลงที่ก้นทั้งสองข้าง ตรงที่มันสัมผัสกับบล็อกเมื่อตะกี้เท่ากันไหมนะคะ แล้วบริเวณเนี้ยเวลาเรานั่งนะคะ ตรงเนี้ยมีสเปซ ตรงเนี้ยจะมีแบบไม่ใช่แบบนั่งแล้วพับไปอย่างนี้นะคะ ถ้าใครนั่งแล้วพับนะคะ ก็ต้องแบบ เอาบล็อกที่สูงขึ้นหรือหาที่รองที่สูงขึ้นนะคะ เพื่อให้ขาเราอ่ะมันมีช่องว่างตรงนี้เวลาเรานั่ง ทีนี้เวลาเราก็จะมีท่านั่ง ที่ทำให้แบบกระดูกสันหลังเราตั้งตรง อย่าลืมนะคะว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงคอตรงไหล่เราตรงนี้ต้องแผ่ออก ถ้าเกิดใครไหล่งุ้มนะคะ ก็ยกตัวขึ้นมาแล้วก็หมุนไหล่ไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ให้มันแผ่ออก แต่แบบทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะนั่งแบบผ่อนคลาย เราจะนั่งแบบไม่เกร็งนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพยายามยกไหล่นะคะ ให้เราหายใจเข้า ที่บริเวณท้องของเราตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราเช็คดูว่าน้ำหนักลงที่ก้นทั้งสองข้างเท่ากันไหม ถ้าเราแบบหายใจที่เราโฟกัสที่บริเวณท้องนะคะ ด้วยการทำสมาธิช้าๆ เราจะสังเกตเห็นว่ากระดูกสันหลังของเรา มันจะค่อยๆตั้งตรงขึ้นมาค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันทริคสั้นๆในการ จัดท่าเพื่อเราจะมานั่งสมาธินะคะ ก็ช่วงนี้ก็เรียนรู้การปรับ การจัดโครงสร้างร่างกายอยู่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย